ผมจะมารีวิวชิ้นงานชิ้นหนึ่งนะครับ แต่วันนี้พิเศษที่สุดเลยนะครับ นี่ครับผม กว้างถึง 2 เมตร นี่สุดแขนผมเลย กำหนดความแข็งตามที่เพื่อนๆต้องการได้ ทนทานกว่ายางดำได้ถึง 10 เท่าเลยครับผม สวัสดีครับ ผมกิตนะฮะจาก INDYPLASTIC นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชิ้นงานชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นชิ้นงานโพลียูรีเทนฮะ จริงๆแล้วเนี่ยเราทำรีวิวโพลียูรีเทนมาหลายรูปแบบแล้วนะครับ แต่วันนี้พิเศษที่สุดเลยนะครับ ที่อยากให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็คือเป็นแผ่นโพลียูรีเทนที่กว้างถึง 2 เมตรนะครับ ทำไมกว้างถึง 2 เมตรนะฮะต้องเข้าใจว่าการผลิตโพลียูรีเทนเนี่ยนะครับคือการตีบล็อกนะฮะแล้วเราเทน้ำยาเข้าไป ถ้าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยการตีบล็อกสูงสุดเนี่ยนะครับความยาวของบล็อกเนี่ยจะยาวหรือจะกว้างแค่ 1 เมตรเท่านั้นนะครับแต่สำหรับ INDYPLASTIC นี่คือพิเศษเลยเราสามารถตีบล็อกได้ยาวถึง 2 เมตรนะครับทำให้เราสามารถเทน้ำยาโพลียูรีเทนเนี่ยสามารถกว้าง 1 เมตร แล้วก็ยาว 2 เมตรได้นะครับเดี๋ยวผมจะกางให้ดูเลยนะฮะอันนี้ นี่นะฮะ นะครับอันนี้ลูกค้าสั่งผลิตเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะส่งให้วันนี้นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูความกว้างก่อนว่า 2 เมตรเป็นยังไง นี่ครับผม กว้างถึง 2 เมตร นี่สุดแขนผมเลย นะฮะ นี่นะส่วนสีที่เห็นเนี่ยเป็นสีธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับ แล้วความหนาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ จะอยู่ที่ 2 มิลเท่านั้นนะครับถามว่าแล้วไง 2 มิลนะการเทยางโพลียูรีเทนเนี่ยถ้าเราเท แล้วความหนาเนี่ยยิ่งบางเนี่ยโอกาสน้ำยาเนี่ยจะเกลี่ยให้มันเท่ากันทั้งแผ่นเนี่ยเป็นเรื่องยากมากนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเทอย่างเช่น 5 มิลขึ้นไป นะครับ เพราะจะได้บังคับเรื่องของการทำให้พื้นผิวมันเรียบได้นะครับแต่ของเราเนี่ย2 มิลเราก็ทำได้ นะครับหนาแค่ 2 มิลเราก็เทได้แล้วนะครับและที่สำคัญความกว้างถึง 1 เมตรนะครับยาวถึง 2 เมตรนะฮะ นะครับทีนี้ เรื่องของรายละเอียดเดี๋ยวเราเข้ามาดูใกล้ๆกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัตินะครับ ตัวโพลียูรีเทนเนี่ยนะครับอย่างตัวนี้ นะครับหนาที่ 2 มิลคุณสมบัติเนี่ยก็คือทนความร้อนนะครับตัวนี้ทนได้ถึง 90 องศาเลยในต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทนสูงสุดอยู่ที่ 120 องศานะครับใช้ในงานเกี่ยวกับความร้อนได้นะครับแล้ว ที่สำคัญตัวนี้ก็ทนสารเคมีด้วยนะฮะส่วนความแข็งนะครับข้อดีของยางยัวโพลียูรีเทนเนี่ยเราสามารถกำหนดความแข็งได้ด้วยนะครับโดยความแข็งมาตรฐานเนี่ยจะอยู่ที่ 90 ชอ A นะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆเฮ้ยอยากได้แข็งกว่านี้ เราก็สามารถใส่สารเพิ่มความแข็งได้เป็น 95 ชอ A ก็ทำได้ ถ้า 95 ชอ A เนี่ยถือว่าแข็งมากแล้วนะครับ นะฮะ แล้วถ้าต้องการความนิ่มล่ะสมมุติ 90 ชอ A แล้วเราอยากให้นิ่มไปเลย นิ่มเป็นคล้ายๆเจลลี่เลย อันนั้นก็คือถ้าเป็นระดับเจลลี่คือนิ่มๆไปเลยเนี่ย เรานึกถึงพวกฟองน้ำที่มันนิ่มๆหรือยางที่มันนิ่มๆเนี่ยอันนั้นเนี่ยความแข็งมันจะอยู่ที่ 30 ชอ A นะครับ เห็นไหมจาก 90 ลดลงเหลือ 30 ชอ A นะครับเราก็สามารถทำได้นะครับ การลดความแข็งมันลงมาเนี่ยจาก 90 ถึง 30 เนี่ยเราก็เติมสารลดความแข็งมันลงไปนะครับก็คือเราสามารถที่จะควบคุมงานให้สามารถที่จะ กำหนดความแข็งตามที่เพื่อนๆต้องการได้นะครับ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติหลักๆนะครับนะฮะ แล้วโพลียูรีเทนเนี่ยนะครับเขาเอาไปใช้ทำอะไรนะครับ นะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับลูกค้าเนี่ยจะเอาไปทำประโยชน์ในโรงงานอุตสาหกรรมได้หลายอย่างนะครับอันดับแรกเลยจุดประสงค์ก็คือ โพลียูรีเทนเนี่ยมันกันกระแทกได้นะครับเพราะมันเป็นตระกูลยางนะครับยางโพลียูรีเทนเนี่ยเอาไปกันกระแทกอย่างเช่นเอาไปรองเครื่องจักรกันกระแทกนะครับหรือเอาไปตัดทำเป็นแหวนนะครับตัวนี้ก็กันกระแทกได้นะครับ แล้วทำไมต้องเลือกโพลียูรีเทนทำไมไม่ใช้ยางดำล่ะ นะครับเพราะยางดำราคาถูกกว่านะฮะ ข้อจุดด้อยของยางดำเนี่ยก็คือไม่ทนอุณหภูมินะครับยางดำทั่วไปเนี่ยสมมติเราไปตากแดดนะ ใช้งานได้ไม่เท่าไหร่มันจะแตกแล้วก็กรอบ นะอันนี้คือข้อด้อยของยางดำแต่ถ้าเป็นโพลียูรีเทนเนี่ยสามารถที่จะทนทานกว่ายางดำได้ถึง 10 เท่าเลยครับผมแล้วก็อายุการใช้งานได้นานกว่าด้วย นะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยเลือกที่จะใช้ยางโพลียูรีเทนแทนยางดำหรือยาง NR นะครับแล้วที่สำคัญสามารถที่จะกำหนดความแข็งได้ด้วยนะอันนี้ก็คือข้อดีนะส่วนระยะเวลาในการผลิตนะครับของเราเนี่ยผลิตแค่ 15 วันเท่านั้นนะครับที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยผลิตที่ 15 วันนะครับวันนี้ทางเราก็จะแพ็คแล้วก็ส่งลูกค้าได้เลย นะครับยิ่งถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเราส่งภายใน 3 ชั่วโมงก็ถึงแล้วอันนี้ก็เป็นรีวิวสั้นๆนะฮะเกี่ยวกับตัวแผ่นยางโพลียูรีเทนที่กว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตร และก็หนา 2 มิลถ้าเพื่อนๆนะฮะ มีข้อสงสัยอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวทีมงานผมมาตอบให้นะฮะนะครับแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับวันนี้ผมไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ